คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางวิเคราะห์สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีทักทายสำหรับคนไหนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอสูตรคำนวณตัวเลขของเอี้ยนวัดป่านะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น คลิปต่อ จากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วเราก็ปล่อยไป3สูตรครับสูตรคำนวณตัวเลขครับสูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3ครับส่วนคลิปนี้ก็จะเป็นสูตรที่4สูตรที่5สูตรที่6ครับเพราะว่าในแต่ละงวดของสลากกินแบ่งรัฐบาลนี้เราจะทำคลิปขึ้นมา2คลิปครับก็คือ6สูตรครับ ไว้เปรียบเทียบกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับว่าจะตรงกันหรือเปล่านะครับตรงกันหรือเปล่าครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มคลิปกันเลยครับมาเริ่มคลิปกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็ต้อง ย้อนไปงวดที่แล้วก่อนครับงวดที่แล้วงวดประจำวันที่16กันยายน2568ครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่1เลขที่ออกก็คือ0 7 4 0 7 4 6 4 6ครับ074646ครับก็คืองวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วครับ นี่ครับงวดประจำวันที่16นะครับ16กันยายนนะครับ เราก็จะนำ รางวัลที่1งวดที่แล้วครับมา บวก หาร แล้วก็คูณครับ เราขอสงวน ตัวเลข3ตัวนี้ไว้นะครับคือเราจะ ไม่เปิดเผยนะครับเราขอสงวนลิขสิทธิ์ไว้นะครับ มาบวกจุดจุดจุดมาหารจุดจุดแล้วมาคูณจุดจุดจุด ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ มองเห็นชัดไหมครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ5 2 6 5 7 8ครับ5 2 6 5 7 8นี่ก็คือสูตรที่4นะครับสูตรที่4ครับ5 2 6 5 7 8นะครับสูตรที่4ครับ ต่อไปก็คือสูตรที่5ครับสูตรที่5ครับสูตรที่5ตัวเลขกำลังสวยแล้วครับนี่ครับ สูตรที่5ครับ เหมือนเดิมครับเราก็จะนำรางวัลที่1งวดที่แล้วครับก็คือ0 7 4 6 4 6ครับ0 7 4 6 4 6ครับ นี่ก็คือสูตรที่5นะครับ เราก็จะนำมา คูณ บวก แล้วก็ลบนะครับ ตัวเลข3ตัวนะครับคูณบวกแล้วก็ลบนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสูตรที่5ก็คือ4 7 9 8 7 8สูตรที่5ครับ4 7 9 8 7 8อ้าวครับถ้าอย่างนี้ก็งานก็เข้าแล้วครับสิครับนี่ครับ ชนกันแล้วครับชนกันครับ2สูตรแล้วครับชนกันแล้วครับ ต่อไปครับ สูตรที่6ครับ สูตรที่6นะครับ ขอปรับกล้องก่อนนะครับ รู้สึกว่า กล้องจะเอียงๆนิดๆนะครับ นี่ครับ สูตรที่6ครับ ก็เหมือนเดิมครับ เราก็จะนำรางวัลที่1งวดที่แล้วนะครับก็คือ0 7 4 6 4 6ครับ นำมาลบ แล้วก็มาหาร แล้วก็มาคูณครับ ตัวเลข3ตัวนี้เราขอสงวนลิขสิทธิ์ไว้นะครับก็คือบอกไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นสูตรครับ ผลลัพธ์ที่ได้ของสูตรที่6ก็คือ4 2 4 2 4 1 2 5ครับ4 2 4 1 2 5ครับ นี่ก็คือสูตรที่6ครับสูตรที่6ครับ เมื่อเราได้ครบกันทั้ง3สูตรแล้วครับต่อไปเราก็จะมาสรุปครับตัด2ตัวให้ครับตัด2ตัวครับ2ตัวบนนะครับ2ตัวบน กับ2ตัวล่างครับ2ตัวบนกับ2ตัวล่างครับ2ตัวบนสูตรที่4ครับ2ตัวบนสูตรที่4 7 8ครับ2ตัวบนสูตรที่5ครับ7 8ครับ2ตัวบนสูตรที่6ครับ2 5ครับ ชนกันแล้วครับงวดนี้ชนกันแล้วครับต่อไปครับ2ตัวล่าง สูตรที่4ครับ5 2ครับ2ตัวล่างสูตรที่5ครับ4 7ครับ2ตัวล่างสูตรที่6 4 2ครับ เราก็ได้ครบกันทั้งหมด6สูตรแล้วครับ6สูตรแล้วครับ เป็นไงบ้างครับเป็นไงครับแบงง่างครับ ตรงไหมครับตรงกับตัวเลขในใจของใครหลายๆคนไหมครับนี่ก็คือสูตรคำนวณตัวเลขของเอี้ยนวัดป่านะครับนี่ เราจะมาทวนให้ดูนะครับ สูตรที่6ครับบนก็คือ7 8 โทษนะครับสูตรที่4นะครับบนก็คือ78สูตรที่5ก็คือบนก็คือ78สูตรที่6ก็คือบน25สูตรที่4ล่าง52สูตรที่5ล่าง47สูตรที่6ล่างก็คือ42ชนตัวไหนบ้างครับ ดูครับนี่ฮะ งวดนี้ครับ78ครับ78ชนกันทั้ง2สูตรนะครับนี่ฮะ78กับ2552ครับนี่ครับ ชนกันนะครับชนกันครับ เรามาลุ้นดูนะครับว่า วันที่1ตุลาคม2568นี้ สูตรคำนวณตัวเลขของเอี้ยนวัดป่านี้จะตรงกับ รางวัลที่1หรือว่าเลขท้าย2ตัวล่าง2ตัวหรือเปล่านะครับ เรามาลุ้นกันดูครับลุ้นกันดูครับเพราะว่างวดที่แล้วครับงวดที่แล้วนี่ครับที่เรา ปล่อยไปให้ครับก็คือชนสูตรที่6ครับงวดที่แล้วครับชนสูตรที่6ครับสลากกินแบ่งรัฐบาลก็คือออก646ครับ646เลขท้ายรางวัลที่1ก็คือ46นี่ครับ46ชน46ครับงวดที่แล้วครับชนเต็มๆครับ46นี่ฮะ นี่ครับชนครับ46นะครับ แต่มาดูงวดนี้นะครับงวดที่แล้วที่เราปล่อยให้ครับ16กันยาเนี่ยครับ16กันยาครับ เรามาลองดูงวดนี้นะครับ นี่ครับนี่ก็คือสรุปสูตรคำนวณตัวเลขของเอี้ยนวัดป่างวดประจำวันที่1ตุลาคมนะครับสูตรที่4นะครับสูตรที่5สูตรที่6ครับ เรามาลุ้นดูนะครับว่าจะชนหรือเปล่าครับว่าจะแม่นขั้นเทพหรือเปล่าครับแม่นขั้นเทพหรือเปล่าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบเจอกันงวดต่อไปครับงวดต่อไปก็คืองวดประจำวันที่16ตุลาคมครับ ก่อนจะจบคลิปเราก็มาฟังคำเตือนก่อนนะครับคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางวิเคราะห์สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ